สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X9 นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า EPSON EB-X9 ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมน Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับช่องต่อทางด้านหลังก็จะมีช่องต่อ เอ วี นะครับ เส้นสีเหลืองวิดีโอนะครับ แล้วก็มี Audio in Audio out นะครับ ยู เอส บี Type B นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่องต่อ วี จี เอ นะครับ หรือ Component Video นะครับ แล้วก็มี Monitor Out ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson ตัวนี้นะครับ มาดูสภาพเครื่องทางด้านหน้ากันนะครับคุณผู้ชม สภาพเครื่องทางด้านหน้าก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องแล้วก็ ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ เมนูก็เปิดปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปุ่ม Source Input สัญญาณ หลังจากเปิดแล้วก็ เปิดหน้าเลนออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็น แสงนะครับที่ปล่อยออกมาของเจ้า EPSON EB-X เก้า ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูแสงกันนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้ผมทำการทดสอบในช่วงกลางวันเลยนะครับ ซึ่งแสงเข้ามารอบทิศทางเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า แสงนั้นจะแจ่มสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะทำการ ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปที่เมนูนะครับ เพื่อ ไปดูการ เซตแสงตั้งค่าต่างๆนะครับ แต่ไม่ได้เซตอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะปรับให้มันตัวหนังสือชัดเฉยๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ เริ่มชัดขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แสงสีไม่ต้องห่วงนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้สำหรับ Epson นะครับ ผมตั้งค่าเป็นการฉายภาพเป็น สิบหกส่วนเก้า เอ่อขออภัยเป็น สี่ส่วนสาม นะครับ จอขนาดใหญ่จะได้ดูสะใจกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเปิด เครื่องทำการทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปที่มีเดียแล้วก็เดี๋ยวไปหาไฟล์ อ่าผมชอบเพลงของของทางเพลงลาวมากเลยนะครับ เรื่องเอ่อเพลงอะไรนะครับ แพงอ้ายนี่ครับ ผมจะทดสอบให้ดู <coughs> แต่ ผมขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะครับ เนื่องจากมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วให้ดูภาพครับคุณผู้ชมดูครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับของเจ้า EPSON EB-X เก้า ตัวนี้นะครับโอ้โหประทับใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดของจริงครับยี่ห้อ Epson ไม่ต้องห่วงนะครับสินค้ามือสองนี่ครับจากร้าน Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับโอ้โหภาพนี้สวยจริงๆครับผมปิดเสียงแล้วครับเนื่องจากกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ อืมฉายได้ จอใหญ่มากครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆครับโอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพใหญ่ๆกันแนวมุมกว้างๆแบบนี้กันเลยนะครับ อ่าผมจะจับภาพแล้วก็จะแคปเป็นภาพนิ่งเป็นรูปภาพนะครับเอาไว้ไปนำเสนอคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ EPSON EB-X เก้า นะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับฉายกลางวันแท้ๆนะครับคุณผู้ชมนี่ แล้วก็มีแสงเข้ามาตามช่องตามเล็ดลอดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายนะครับโปรเจคเตอร์ ยี่ห้อ Epson นะครับเป็นรุ่น EPSON EB-X เก้า นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมน Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับครับภาพครับ เหลือเชื่อเลยนะครับแสง สองพันห้าร้อย ลูเมนของเจ้า Epson โปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมแต่ดูภาพนะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Epson โปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ EPSON EB-X เก้า นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับแต่คุณผู้ชมดูภาพครับ สุดยอดจริงๆครับผมปิดเสียงไว้นะครับเนื่องจากกลัวว่าเวลานำขึ้นสู่ YouTube แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ EPSON EB-X เก้า ครับ สำหรับ EPSON EB-X เก้า ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ